วันนี้ตัวเราอยู่ครบตัวเราอยู่ครบก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นจากเดิมครับ อืม
ถ้าเราชนะวันนี้สถานการณ์ดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีขึ้นได้ได้สามแต้มแล้วก็ตอนนี้ก็ห่างเขาแต้มเดียวก็ก็ดีขึ้นก็ลุ้นแมตช์ต่อแมตช์
ฮะ
แมตช์ต่อแมตช์ครับ
บอกเด็กยังไงให้มีกำลังใจในการต่อสู้
เอ่อ เด็กปกติอะเด็กสู้อยู่แล้วเพราะว่าเด็กมีประสบการณ์เอ่อเคยเล่นแมตช์อยู่แล้วเพราะนั้นไม่มีถอยอยู่แล้วครับ
เกมที่เกิดปัญหารุนแรงกันในครึ่งหลังเนี่ยแล้วท้ายท้ายเกมเนี่ยมันมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
อ๋อนิดหน่อย เกมฟุตบอลก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราจะดู เกมระดับสูงๆละระดับไทยลีกอะไรแบบนี้รุนแรงยิ่งกว่านี้อันนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ไม่ไม่มีอะไร
วันนี้ระยองเนี่ยเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกไปแล้วเหลือทีมที่สามเนี่ยอาจารย์คิดว่าอ่างทองกับตราดเอฟซีเนี่ยมีลุ้นมากแล้วคิดว่าสองนัดที่เหลือนี่มันจะทำให้กดดันมากน้อยแค่ไหนอาจารย์
เอาแมตช์ต่อแมตช์คุยกับเด็กเบื้องต้นไปแล้วว่าเราเราลุ้นแมตช์ต่อแมตช์อ่ะเราเราไม่มองหน้าแล้วก็เอาให้ดีที่สุดเด็กก็คงไม่ไม่กดดันอ่ะเด็กสนุกอยากจะเล่นอยู่แล้วครับ
กับลพบุรีที่จะเจอกันวันที่สิบห้าอย่างไรอาจารย์
ก
เป็นนัดสุด็ท้ายเจ้าบ้าน
เออเป็นเป็นงานเป็นงานยากเหมือนกันนะลพบุรีก็ก็ดีก็ดีแต่ก็ เราดีกว่าเราคิดว่างั้น
บอกกองเชียร์ยังไงบ้างงวดหน้าเราต้องทำสถิติแล้วก็งวดหน้าเป็นเจ้าบ้านนัดสุดท้าย ตรงนี้อาจารย์
กองเชียร์ ของตราดตราดเอฟซี จาก ประสบการณ์การคุมทีมแล้วก็ไปดูทีมอื่นๆมาเนี่ยกองเชียร์เรายอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับก็ขอบคุณแล้วก็มาเชียร์ เอากันให้ถึงที่สุดครับครับ
อาจารย์คิดว่ามันต้องตัดสินกันนัดสุดท้ายในวันที่ยี่สิบสองที่จะไปเจอนครนายกใช่ไหมฮะ
คงต้องสองแมตช์เลยล่ะตัดสินก็ถึงแมตช์สุดท้ายครับใช่